Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, эй, капитан Блан, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ нога, я мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, эй, капитан Блан, правда назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ нога, я мог тебя взять, но ты не моя.
ตูเลนน่ะ
สกินแต่ละตัวน่ากลัวจริงๆ ต้องเล่นเซตธรรมดา ลุยเพื่อนลุย เชี่ยแบตจะหมด
ข้อยอยากได้40ดาวก่อนเว้ยคันสินอนก็ได้
กูคงลงไปกองกับรากมะม่วงก่อนส่วนมึงสิ 40อะ
พยานจะถึกโปกจนง่วมหลายเกมเนี่ยเอาอีหลีแม่งทั้งตูเลนทั้งเอียงเอา อันไหนก็
ถ้ามึงจะเอา40ดาวมื้อนี้กูคงลงไปกองกับรากมะม่วงก่อนอะ
ขนาดนั้นเลย
กูแม่งคนเหล็กได้เหี้ย
โอ้ยทาชิ
รับอย่างเดียว
ไหวอะน่ะ
ไปเด้อาชีนะโอเมน
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบตาย
ถ้าร่างอ้ายได้เล่นแบบสำบายอะ โอเคเลย แบบบ่ถือกฎอะ ได้ฮือได้อือกันยังดี
ค่อยลงมาเลยเด้อ
อืม เฮ้ยโหเอ็นดอกกับตาย
ไปต่อนะ
ตายตายเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป้งได้เบิดได้เบิด
โอ้ยไอ้ เอวถูอยู่นี่ไอ้ เอาไอ้เบิดเด้อ ไอ้เบิดนะได้ละตายละตายละตายละปล่อยมันเลยโอ้ยสวยไอ้แฟม โอ้ไอ้กูได้3โตไอ้สัส
เสียได้มา
เตะ 3โตเป็นอย่างเงินกูหน่อยแต่ว่าเตะเงินหน่อยแต่ว่า
แต่ดวงดีจัดยิงไอเอรันดอร์ขี่ไอสัตว์
ยิงเอลสูขี่พร้อมเมื่อกี้ มาได้พวก โอ้โห เหี้ยเลย
โลใหม่มันต้องอยู่โลใหม่ตลอดนะมันไม่ได้เดินซ้น
มามามา
ออบเจกต์ไงนี่ ขึ้นกลางสองอะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหอยากซอยวะอยากซอยมากเลยล้อเลี้ยวเหมือนกันแต่มาบ่ทันอ่ะ เฮ้ยเรียบร้อยถึกลิ้นไอ้เหี้ย เรียบร้อยเลยท่าชีกู เริ่มไม่ใช่แล้วได้เสียคืนให้เขาหมดละสวยอ่ะ
ได้อยู่เนาะได้อยู่
โอ้แต่เลทเขากินขาดจัดเลยได้เลทข่อยก็แฮงชิบหายคือกัน ก็ลงมาไฟได้ ก็ลงมาได้หรอ
โอเคโอเค
อันตีมีพร้อมทุกอย่างอ่ะตอนนี้ เล่นอยู่ปะ
ไอรถกอให้ไอรถกอให้ เอาลางแน่นะไว้แบ่ง4 นาที
อะไรนะ โอ้โหเมื่อเขาฉีดเลยเสียฟิกเสียฟิกอะไรเสียฟิก มีคนเข้ามามีคนเข้ามาซอยคนนั้น ไอ้เฮ้ย โอ้ยคนสนใจข่อยเลยฮัลโหล ใส่มันน่ะ ตัวไอ้โอ้โหไอ้แม่งเกิดชิบหายเลย
ไอเป็นไรเอลสุน้องตัวที่มั้ง
โอ้ยนะ ได้คืนแล้วแหละโอ้เป็นยังดอกคันได้คืนแล้วเป็นยังแต่คันข่อยตายฟรีเจ้าโดนข่อยแน่ไอ้แฟม โอ้โหข่อยฉีดแทงนี่ด้วยเนี่ย โอ้มันยังเจ็บอ่ะ
เออป้อมแตกมาแล้วครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอหย่างวะ
ที่จริงแมงต้องสลับเลยเหี่ยวมั้งนะ
อืม มังก่อนว่า
มันอยู่เดี๋ยว ตามบ้านเปิด
ตูเลนนี่โอ้โหตูเลนก็แหงเนี่ย
มันตีเรามันตีเรา โอ้ยังไม่ฮอดวะ
โอ้โห ไปเลยเนี่ยจะสังเกตบางทีเราข่อยต้องมาแล่นเคลียร์เลนเนี่ย ซึ่งว่ามันหน้าที่เขาเลย
ไปกูรถก่อนให้แล้ว
ไฟไหวอยู่วะไหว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 
เอ็นดอยจะตายเอ็นดอยจะตาย อุ้ยไอ้เหี้ยเบิร์ดกูบอกเลย
ไปมาเด้อเข้ามาโอ้โหเหี้ยบ่ต้องเล่นละมั้งข่อยน่ะ เจ้าโหดแฮงอะตอนเนี้ย
ฟิกฟิก
มีล้อเลี้ยวความอะเอากลางได้ได้
ใช่กูที่เดทถึงได้หลายตัวแม่งรถเกาะแบบโคตรร้ายอ่ะ
เอากลางอีกป้อมหนึ่ง
ไอโยไปเอาบนนั่นหรอ
โอเคได้ เอ้ยเดี๋ยวขอไปเอาบูก่อน
น่วงเหรอวะแบตติดแบตไอ้เหี้ยแบตน้อย
เอ้าบูมันหายแลกได้แต่ห้ามถือชัตดาวน์แค่นั้นเลย
จุดได้แรกได้ทำสึกไอ้สัส เฮ้ยเจ็บเลยโอ้ยท้ายที่ตัวเขาแล้ว
แลกได้แต่ห้ามถือชัตดาวน์
เฮ้ยกูถือตุ๊ด
เฮ้ยไอ้ โอ้ข่อยบ่ได้ไปซอยเลยอะ
ฟรีฟรี
ข่อยบ่ได้ไปไฟซอยเลยเอาจริงตอนเนี้ย ข่อยมาเรียนทำเลนนี่เนี่ยจะเห็นอยู่บ่เนี่ย ข่อยเป็นตัวเคลียร์เลนไว้หรอวะ ซึ่งมันบ่เป็นหน้าที่ข่อยเลย เจ้าก็เดินเกมไปแล้วกัน เอ้ยมันหลอกเจ้าวะ ไอ้เหี้ยคือเจ้าเก่งเกินอะตอนเนี้ย
Peyna นะคาเฟ่ Peyna ถ้าเมดเป็นกีกตัวหนึ่งแห่งสัตว์ไอโหดสัตว์น่ะกูบอกเลย
โหดอีหลี
ดีพีจะจัดเนี่ย
โหดเลยวะ เอามันก่อนว่า
คอมวีรัมแชมเอซีด้วยนะ
บ่
เออเกมไทยไงเ Peyna คาเฟ่กิกซี
คอมเมนต์บ่ เอาข่อยคืออันนี้สกิลบ่ถือวะ
เอ้ยเล่นได้เล่นได้แบงปิดลังปิดลัง
ตึมโอ้โหไอ้เหี้ย
เชี่ยโอเมนบ่ตาย
แรงนะถ้ามันเล่นไป
มึงโอเมนได้ไหมนะ
รอดเสยเนาะบักฮาเป็ด
แม่งน่าตายจัดเลย
เป็ดรอดเสย
เกือบตาย เชี่ย
อันตีข่อยสองวิอะ เอามาเดี๋ยวข่อยไปเรียนน้ำพวกเจ้าดีกว่าเรียนน้ำเจ้าดีกว่าวะ ไอ้ดักได้อยู่อะ
ถ้าล้อเลี้ยวยูคูไอสามตัวนี่แม่งโคตรกอดกูบอกเลย โอเมนอยู่พุ่งขวา
ติด
สวยแบงค์ ไอตีบอมให้ได้น้อง พุ่มหนาพุ่มหนา
นั่นดิ เล่นเลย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  ตัวหลังน้ำมาพุ่นนะ มันออกเป็นดาเมจพอมาเอ้ย มูถือกันมูถือ กลางกลาง
แค่กลาง เชียร์ปูตึก
อันตีข่อยมีนะ
เล่นเล่นเล่นแบงค์ซี่หาเล่นเลย ถงเข้าไปถงเข้าไปไม่ใช่เออถ้าเจ็บเบิดแล้ว
ทีเดียวแตกอะตอนเนี้ย โอ้ยข่อยมาเอาบูเลยวะ พยายามมาเอาบูอยู่ว่าไหวดอก
เฮ้ยโอ้
ได้ได้ได้
ได้ก็เหี้ยแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหนี่อย่างวะ ไปยิงบ่โดน ไปจี๊ดบ่โดนอะ
เอาเวทนะ บนเขาดันอย่ามันยอมเสียบนวะเฮ้ยเอามัน
เอาเลยเอาเลย
บนแต่
ปิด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  ปิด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 
พอโอเมนแมงอย่างเรียนไส้ได้ดิเอ้ย ยังต้องยานโอเมนด้วยนะ ไอ้เหี้ยบ่ได้ มันตายมันตาย
ไปรับก่อนนะรับก่อนนะผู้นึงรับก่อนนะไม่ใช่ทันเบิร์ดก่อน
ไอ้ตายวะ ตายสองตายสอง
โอ้โหข่อยแห้งจัดอะตอนเนี้ย
เอ้ยรับแนวกูทันโตไปรับก็เป็นกูนะคนแมงเอ้ย อย่าปีนากูตายองครักษ์กูตาย
โอ้ไปนาเอาตายแล้วเนี่ย
สวย
เอ้า
เฮ้ยจบได้แล้วเว็บเข่าสองทางแม่ง
นี่ยังอะ
แม่งไอ้แหลก ไอ้ตาดกูแหลก
มาดูเรื่องกันตัวนึง มาพร้อมพร้อมพร้อม
เจ็บเจ็บเอลซูนะ เจ็บบนกับเขา
มาเล่นได้ โอ้ยโอเมนโอเมนโอเมนโอ้โหแม่งเอ้ย เฮ้ยมีล้อเลี้ยวอยู่มีล้อเลี้ยวอยู่ได้เบิดได้เบิด
โอ้ยไอ้ตายวะแม่ง
ไอ้ดูเล่น จบบ่ไหววะ
จบก็เลยนะ
จบบ่ไหววะ
ได้สองทางอ่ะ
เรียนกันเรียนเลยตอนนี้
เชี่ยมึงบนซอยกันพร้อมเลยแบงค์ พร้อมแตกพร้อมแตกมันกลับเปล่าวะ กลับมาละ
เอ้ยไอ้ตอนนี้เขาจะถือล็อกเอ้ยผู้ใดถือเอ้ยเป็นหน้าถือเป็นหน้าถือ
เอ้ยมันจับแล้วมันจับแล้ว ล็อกคิวล็อกคิว ตาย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 เลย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  เฮ้ยไอ้ตายวะ
แม่งเอ้ย
เอ้ยกูตายโอ้โห
ตัดนี่ โอ้โหไอ้เหี้ย
ได้สามทางแบ่งต้องถอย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 ยาวเลยน้อง แม่งไอ้ลึกพอดวะ
เคยกันได้อยู่เคยกันได้อยู่
ถอยก็เอ้ยแบ่งจะตายนะเว้ยไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
ถอยถอยถอยมันอยู่มีคนกัน เบียบขวาเขาอ่ะมึงต้องวาง เพราะว่าเบียบมันมีเบียบบนเขาไง
มันล่างหรือยังวะน่าจะล่างแล้วใช่ปะ
เดี๋ยวมันไปเอาบนแบ่งตรงกันบนเฮียบนฮอนมาเลย มึงมีเงินเปลี่ยนก่อเกิดปะนะ เชี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
จบเลย
ไปถือสตันเนาะ
โอ้แพ้เลยไอ้เฮียโอ้กูอัดคลิปพร้อมแม่เกมเลยเออ ไอ้สัตว์เอ้ยกูเล่นโคตรดีเลย
เชี่ยเอ้ย
เออไอ้เหี้ย
ไปถือสตันพอดีไอ้เหี้ยถ้าให้กูซื้อขอเกิดซะ
ปักปัก มึงต้องสื่อก่อเกิดก่อนเว้ยค่อยเปลี่ยนแข็ง
อืม
ไอ้ยังบ่ทันได้ใส่แข็งมันได้คายแข็งทีมกัน แม่งตายเบิดเดนได้หวังนะ ล้อเลี้ยวแม่งไม่ได้ล้ำเร็วว่ะ
ไอ้เหี้ย แม่มันคือตายเบิดข่อยงงเหมือนกันล่ะเอวสูขาเบิดอ่ะมันยิงฟรีอ่ะเอวสูเมื่อกี้ได้ตายเบิดเลย
โอ้ยเหี้ยคอมนี่แม่ง ต้านทานยากกันละเหี้ยยังแพ้เสือไอ้เหี้ย